ธรรมะแท้ แก้ทุกข์จริง วิชารามคือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนัก
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูมีทุกข์เรื่องความกลัวค่ะอาจารย์ ที่อาจารย์บอกว่าให้แก้เรื่องความกลัวค่ะ ตัวนี้หนูล้างไม่หมด <laughs> ล้าง มันมีกลัวตายค่ะอาจารย์ ตัวเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูเมื่อก่อนหนูกลัวตายมาก แล้วพอหนู ที่ไปประชุมที่ชมัยมรุเทศอะค่ะ มันเป็นความล้างความกลัวของหนูที่แบบว่าทำไมอาจารย์จะต้องพาเราไป ตรงนั้นด้วย <laughs> มันไม่อยากไปค่ะ มันไม่ชอบการประท้วงมาก แล้วหนูก็ไม่ชอบการประท้วงแล้วไม่อยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ เมื่อก่อนจะมีความกลัวมาก แล้วเราไม่ชอบสิ่งนั้น แล้วเรามาเป็นเสียเองนะคะ แล้ว ตอนที่อาจารย์พูดอริยสัจเมื่อเช้านี้ที่บอกว่า อาจารย์บอกว่าไม่ให้กลัวตายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วาสนาไปเมื่อวานนี้มันมีความรู้สึกว่าตอนที่ยืนข้างบนนะคะ มันกลัวว่า ตัวเองยังแก้ไขตัวเองไม่ได้ แต่หนูกลัวว่าจะมีใครป้องกันอาจารย์ไหม <laughs> หนูเวลาหนูไปอยู่ข้างหลังทุกครั้งหนูจะมองแบบว่า มันมีความรู้สึกว่ามันจะมีใคร ดูแลอาจารย์ตรงนั้นไหม พยายามบอกให้พี่น้องผู้ชายว่าไปอยู่ใกล้ๆอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดได้นะคะ มันจะรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่า ตัวเองยังไม่แก้ไขตัวเองเรื่องความกลัวเลย แต่หนูไปห่วง นะคะว่าอาจารย์จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่อาจารย์พูดนะคะว่า ไม่ต้องกลัวตายที่อาจารย์มาพูดซ้ำอีก แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูมีตัวนี้ แล้วหนูก็พยายามคิดเฮ้ย มันไม่กลัวแบบอาจารย์อ่ะ ถ้าเราตายอ่ะ ตายเราก็ไปเกิดใหม่ไปทำดีที่คำที่อาจารย์พูดน่ะ มันทำให้หนูสลายความกลัวณบัดนั้นได้ค่ะ มันมีความรู้สึกว่าหนูตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ย หนูพร้อมที่จะไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นอาจารย์พูดตอนนั้นน่ะมันมีความรู้สึกว่าความกลัวหนูสลายค่ะอาจารย์ หนูขอบคุณอาจารย์มากค่ะ เพราะว่าหนูต้องล้างตัวนี้อีกมาก มันจะมาให้หนูเห็นบ่อยๆ ความกลัวเพื่อนเข้าใจผิด ตอนที่อนึกก็มาบอกว่า มีเรื่องมีพี่น้องบอกว่าวาดเป็นน้องใหม่ มีเรื่องจะบอกวาดนะ หนูก็ตอนแรกมันหนูกลัวแล้วค่ะว่า เรื่องอะไรนะ จะมีเรื่องอะไรมาบอกเราอีกนะ ตอนนี้หนูก็เลยสลายว่าอย่ากลัว ถ้าท่านจะบอกเรื่องอะไรเราก็ต้องรับให้ได้ อาจารย์ก็เคยบอกว่าให้เรากลัวไงกล้าที่จะรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พยายามสลายของหนูว่าท่านจะบอกเรื่องอะไรเราก็จะรับให้ได้ หนูก็เลยทำใจแล้วท่านก็มาบอกว่า ตอนที่วาดนั่งอยู่ตรงกลางนั้นน่ะ ทำไมมีพี่น้องเขา หลายคนบอกว่าทำไมวาดไม่หลบให้คนเก่า ที่เป็นจิตอาสาเก่านั่งอะไรประมาณนี้แล้วหนูไม่เห็นป้ากิ้งอะค่ะ หนูเพราะมีพี่จิตอาสาบอกว่าตรงนี้นั่งได้ แล้วหนูก็นั่งอยู่ตรงนี้กับน้องดวงใจอะค่ะ แล้วหนูไม่เห็นป้ากิ้งจริงๆขอโทษนะคะเพราะหนูมองแต่ข้างหน้าค่ะ แล้วหนูก็บอกขอบคุณอานึกนะที่บอกหนู หนูก็ไม่ได้ทันท่านอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้วยความไม่รู้หนูน้องใหม่ด้วยก็ทำอะไรผิดไปก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ้าวฝึกไปนะฝึกไปก็จะหายความกลัวไปเรื่อย จริงๆก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนั่นแหละนะที่เป็นห่วง กลัวอาจารย์จะได้รับอันตรายอย่างงู้นงี้นะ จริงๆก็ไม่มีใครคุ้มครองอาจารย์ได้หรอก นอกจากความดีของทุกชีวิตเท่านั้นนะ ความดีของอาจารย์ความดีของทุกชีวิตนั่นแหละเขาจะทำหน้าที่ของเขา มันมีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ส่วนความไม่ดีของอาจารย์หรือของทุกชีวิตเขาก็จะทำร้ายเราเอง เพราะฉะนั้น จริงๆไม่ต้องไปกังวลมากหรอกเรื่องคนดูแลอะไรอะไรต่างๆไม่ต้องไปกังวลหรอกก็ทำตามสมควรเหมือนทางโลกก็ทำอะไรก็เอา ระมัดระวังกันตามสมควรแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากหรอกเพราะ ถ้าวิบากมันมาถึงเนี่ยมันไม่มีใครกันได้หรอก เท่านั้นมันจะไปกันอะไรได้ ใช่ไหม ปืนอะไรมันโหดกันนั่นจะยังเยอะปืนระเบิดอะไรมัน ก็เลยจะไปกันอะไรได้มันกันไม่ได้หรอกมันก็ทะลุทะลวงถึงตายอย่างเดียวเท่านั้นนะ ถ้าวิบากมันถึง ถ้าวิบากไม่ถึงนะ ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ถ้าเรายังไม่มีวิบากร้ายที่จะต้องตายเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่เราไม่ได้ไปประมาททะเลอะทะล่าอย่างงู้นงี้หรอก แต่ก็ไม่ได้ต้องไปกังวลอะไรหรอก เพียงแต่ไม่ได้ไป คือไม่ได้ไปท้าทายอ่ะไม่ได้ไปท้าทายเข้ามาทำไม่ดีกับเราอย่างงู้นงี้ ก็พอแล้วไม่ได้ไปท้าทายอะไรแล้วเราก็ทำดีของเราไปตายก็ไปเกิดใหม่ไปทำดีต่อ อยู่ก็ทำหน้าที่ต่อไปทำดีต่อแค่นี้เองไม่มีอะไร ไปกลัวอะไรกับความตายถ้าเราไม่อยากอะไรเราก็ไม่ทุกข์อะไร ตายก็แล้วไปยิ่งตายก็เอาหมดวิบากอีกโอ้ข้างหน้าดีกว่าเดิมอีกโอ้ฆ่ายากกว่าเดิมอีก ฆ่ารอบนี้ได้รอบหน้าฆ่าไม่ได้อะไรเงี้ย รอบหน้ายังฆ่าได้อีกรอบต่อไปฆ่าไม่ได้หมดวิบากไปเรื่อย หมดวิบากไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยความดีก็เพิ่มไปเรื่อยไปเรื่อย นะก็ยิ่งฆ่ายากขึ้นไปเรื่อยๆนี่เป็นสัจจะอย่างนั้น นะไม่ต้องไปกังวลหรอกนะ โดยสรุปแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรป้องกันใครได้หรอกนะ การ เพียงแค่เอาวัตถุแท่งก้อนเอาตัวตนของคนหรือวัตถุแท่งก้อนต่างๆนี่นะมันกันวิบากร้ายไม่ได้หรอกในโลกใบนี้ไม่มีอะไรกันวิบากร้ายได้ นอกจากวิบากดีเท่านั้น ไม่มีอะไรกันวิบากร้ายได้ไม่มีอะไรกันเข็นฆ่า กันการเข็นฆ่าทำร้ายเราได้หรอกนอกจากความดีของเราเท่านั้น ความดีของเราหรือความดีของคนที่เกี่ยวข้องกับเราที่หลอมรวมกันเท่านั้นแหละ ที่มันช่วยได้ นอกนั้นไม่มีอะไรกันได้หรอกไม่มีทาง คุณจะแน่นหนาแค่ไหนแค่ไหนโอ้มันทะลวงได้หมดนะ อย่าว่าแต่กำแพงคนเลยเอากำแพงอิฐเอากำแพงอะไรอะไรทุกอย่างเอาเหล็กหนาๆชนิดระเบิดปรมาณูเข้าไม่ได้เนี่ยมันยังกันไม่ได้เลย นะ มันต้องหาทางถ้าถึงเวลาตายจะต้องโดนเขาหาทางจนได้แหละเอาอะไรเข้ามาไม่ได้เขาก็บิดลำไส้เอง วิบากร้ายเขาก็เอาบิดลำไส้ตายคานั่นเอง มันโอ้ มันทำได้หมดนั่นแหละ เขาบิดคอบิดลำไส้ตาย วิบากร้ายเขาทำได้หมดเขายืมอะไรก็ได้มาทำร้าย เขายืมอะไรก็ได้ ยืมร่างกายเราเองก็ได้ยืมสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้หมดนะเขายืมได้หมด วิบากร้ายเขายืมได้หมดถ้าเขาจะทำอะไรถ้าเขาจะทำวิบากร้ายถ้าเขาจะออกฤทธิ์ แต่ถ้าวิบากดีออกฤทธิ์ ดีเขาก็ทำได้หมดคุ้มครองเราได้หมด เขาก็มีวิธีของเขาที่จะคุ้มครอง อย่างนี้เป็นต้น เขาก็ทำได้หมด วิบากดีคุ้มครองเขาจะทำของเขาเอง สรุปแล้วเนี่ยจริงๆนะถ้าเข้าใจสัจจะแล้วไม่มีใครคุ้มครองใครได้หรอกนอกจากวิบากดีของเราและหมู่ของเราเท่านั้นแหละที่คุ้มครองเราได้นอกนั้นไม่มี วิบากดีของเราเราทำกับใครมามั่งกับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์กับหมู่มิตรดี และณเวลานั้นยิ่งสานพลังกับหมู่มิตรดีได้มากเท่าใดเท่าใดมีล้อมรวมพลังกันมันก็เป็นวิบากดีที่มากเป็นทวีคูณ เราไปทำความดีร่วมกันเป็นวิบากดีที่มากเป็นทวีคูณนะเขาก็จะทำลายเราไม่ได้ นี่เป็นสัจจะที่ลึกซึ้งความกลัวตายอะล่ะ ยิ่งเรากลัวตายเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะตาย กลัวได้รับอันตรายเท่าไหร่มันก็จะได้รับอันตรายเท่านั้นนะความกลัวนะมันดึงเรื่องร้ายมาใส่ ความกลัวว่าจะได้รับเรื่องร้ายมันจะดึงเรื่องร้ายมาใส่ อันนั้นนะ ถ้าเรากล้ามันก็ไม่ดึงมา กล้าที่จะได้รับเรื่องร้ายมันก็ไม่ดึงมา มันจะไม่ทุกข์แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ป้องกัน เรากล้าที่จะรับเรื่องร้ายได้ทุกอย่างแต่เราก็ป้องกันแก้ไขตามสมควรไม่ใช่ว่ากล้าแล้วก็กระโดดใส่เลยบ้าเลย ไม่ได้โง่อย่างนั้นนี่ เราก็ป้องกันแก้ไขตามสมควรแต่เราก็กล้ารับเรื่องร้ายทุกอย่างนั่นแหละ มันจะ เป็นวิบากดีที่ดันเรื่องร้ายออกไปนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนี่นะคนเราเนี่ย แปลกนะกลัวอันตรายแต่ไม่กล้าทำดีมันโง่ไหม กลัวอันตรายแต่ไม่กล้าทำดี ถ้าคุณกลัวอันตรายคุณยิ่งต้องทำดี เพราะทำดีนะมันทำให้ปลอดภัยทำดีมันเป็นวิบากดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป แต่คนกลัวอันตรายก็เลยไม่กล้าทำดี ไม่กล้าทำดีคุณก็ไม่มีดี คุณไม่มีดี คุณกลัวเนี่ยมันก็เป็นทุกข์แล้วคุณกลัวอันตรายก็เป็นบาปแล้วนะแล้วคุณก็ไม่ทำดีมันก็ไม่ได้ดี นะพอไม่ได้ดี เอ้าชีวิตก็ รับดีไปก็หมดไปหมดไปร้ายกับสัตว์คุณเจ๊งเท่านั้นเอง พวกเราก็ไม่ต้องไปหาอะไรทำดีไป ต้านสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็เป็นความดีส่งเสริมสิ่งที่ดีก็เป็นความดียิ่งทำจิตใจให้ผ่องใสไม่กลัวอะไร ไม่กลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยากเรื่องนั้นเรื่องนี้ กล้าที่จะไม่ได้สมใจอยากเรื่องนั้นเรื่องนี้ยิ่งสบายใจไร้กังวล <laughs> ไม่ต้องอยากได้อะไรก็ผ่องใสไร้กังวล นะมันก็กล้าที่จะไม่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ดังใจหมายกล้าที่จะได้กล้าที่จะไม่ได้จะไปทุกข์อะไรล่ะใช่ไหม เราก็ผ่องใสไร้กังวล <coughs> จริงๆที่พาไปนั่นนะพาไปปลอดภัย เพราะว่าอะไรมันเป็นกุศลที่ใหญ่ อาจารย์รู้ว่านี่คือกุศลที่ใหญ่ ถ้าเราทำกุศลที่ใหญ่นะอันตรายมันจะน้อยละเพราะว่า ถ้าเราทำกุศลที่ใหญ่ได้ถูกตรงตามธรรมนะอันตรายก็จะน้อย เพราะว่ามันมีกุศลที่เพิ่มขึ้นไงคุ้มครอง มันจะดันวิบากร้ายเก่าออกไปได้เยอะ เพราะว่าตัวปลอดภัยไม่ปลอดภัยอยู่ที่เราทำกุศลได้มากไหม เราชำระกิเลสความอยากความกลัวได้มากไหม ความอยากความกลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยาก เราชำระได้มากนะเราก็สุขสบายใจไร้กังวลได้มากวิบากร้ายก็หายไปได้มากเราทำความดีช่วยเหลือคนอื่นไปให้มากช่วยเหลือ เพื่อนฝูงช่วยเหลือสังคมไปให้มากมันก็เป็นวิบากดีที่มาก วิบากดีที่มากนั่นแหละทำให้ปลอดภัย ดูดสิ่งดีเข้ามามากดันสิ่งร้ายออกไปอันนี้เป็นความซับซ้อนนะ เป็นความซับซ้อน นะนี่เป็นความซับซ้อนลึกซึ้ง
จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์ วิชาราม ค คือโรงเรียนของหนู